สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีสิงห์ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kanda Payakorn วันนี้มาส่งต่อพลังงานดีๆ กับการเปิดไพ่ทำนายดวงในหัวข้อการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ที่จะเกิดขึ้นกับคุณแบบไม่คาดฝัน ผ่านพลังงานจากไพ่แล้วแต่ไพ่จะบอกเลย มารับพลังงานดีๆกลับไปด้วยกันนะคะ แต่ก็ต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นการทำนายดวงโดยรวมไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่งคำทำนายอาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้ ขอให้รับฟังอย่างมีสติอย่าไปงมงาย ฟังเป็นแนวทางก็พอนะ หรือถ้าสิ่งไหนดีก็รับไว้เพื่อเป็นพลังบวก จะได้มีกำลังใจในการใช้ชีวิตต่อไป อะไรที่มันไม่ดีก็ปล่อยทิ้งไป ไม่ต้องเก็บไปเครียด เพราะสุดท้ายแล้วดวงดีไม่ดีมันก็อยู่ที่การกระทำของตัวเราเอง ทำอย่างไรได้อย่างนั้น เดี๋ยวเรามารับฟังคำทำนายไปพร้อมๆกันเลยค่ะ การเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นกับคุณ จะเป็นเรื่องอะไรบ้าง เดี๋ยวมารับฟัง ไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ใบแรกสามถ้วยนะคะ Strength แล้วก็เป็นไพ่ใบพิเศษ Kings of Swords แปดดาบนะคะ เป็นไพ่ฟู อัศวินไม้เท้า สามไม้เท้านะคะ Tower แล้วก็ใบสุดท้าย Temperance เป็นช่วงที่ชาวราศีสิงห์จะมีความสุขมากขึ้นนะคะ ชีวิตช่วงนี้นะดูมีชีวิตชีวาดูสดใส จากที่ก่อนหน้านี้นะอาจจะเครียด หรือมีความทุกข์ใจมีเรื่องกังวลใจ ก็จะ มีความนะสบายอกสบายใจมากขึ้นนะคะ อุปสรรคปัญหามันอาจจะคลี่คลายในทางที่ดีขึ้น หรือคุณได้ก้าวข้ามความยากลำบากต่างๆนะก้าวข้ามอุปสรรคปัญหาต่างๆมาได้ นับจากนี้นะดวงชะตาของคุณก็จะได้พบเจอสิ่งดีๆมากมายเลยทีเดียวนะคะ มีข่าวดีเกิดขึ้น อาจจะเป็นข่าวดีจากการทำงานสำเร็จนะคะ ปิดจ็อบปิดโปรเจกต์ได้นะ หรือข่าวดีที่คุณรอคอย ข่าวดีเรื่องของงานใหม่ก็ได้นะ ข่าวดีเรื่องของเงินนะ หวังเงินอะไรไว้ก็จะได้นะคะหรือข่าวดีของการได้ไปเฉลิมฉลอง งานรื่นเริง งานสังสรรค์ก็ได้นะ ล้วนแล้วเป็นช่วงเวลาที่ชาวราศีสิงห์จะมีความสุขมากขึ้นนะคะ คุณจะมีความหวังกับการใช้ชีวิตนะ มีความหวัง มีความสุขกับคนที่คุณรักก็ได้นะคะ ครอบครัวมีความสุขนะ หรือได้รับกำลังใจที่ดีจากคนรอบข้างนะคะ ก็จะเป็นช่วงเวลาดีๆนะที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีสิงห์นะคะ คุณจะมีความกล้าหาญนะคะ มีความเด็ดขาดกล้าคิดกล้าทำมากขึ้นอาจจะด้วยประสบการณ์ชีวิตที่คุณได้สะสมมานานทำให้คุณมีความชำนาญมีความเก่งนะคะกล้าทำในสิ่งที่อาจจะเคยกลัวในอดีตก็ได้นะพอเราได้ลงมือทำแล้วมันก็ไม่ได้ยากอย่างที่เราคิดเอาไว้เลยนะจนบางท่านอาจจะพูดว่านะรู้งี้ทำตั้งนานแล้วนะคะไพ่กำลังสื่อว่าอะไรที่คุณกำลังกลัวอยู่นะสุดท้ายแล้วพอมันเกิดขึ้นมันก็ไม่ได้แย่ไม่ได้ดูโหดร้ายอย่างที่เราคิดเอาไว้เลยนะคะเราก็อย่าเพิ่งกังวลไปล่วงหน้านะจงโฟกัสกับปัจจุบันทำปัจจุบันให้ดีที่สุดนะคะถ้าเราไม่มีเรื่องกังวลแล้วเราก็จะสามารถทำเป้าหมายหรือทำสิ่งที่เราตั้งใจไว้ให้ประสบความสำเร็จได้แล้วก็ที่สำคัญเลยนะคะเวลาที่เราเผชิญกับอุปสรรคปัญหาใดๆก็พยายามนะมีสติให้มากนะคะนะอย่าหงุดหงิดอย่าโมโหหรือการจะตัดสินใจทำอะไรก็ตามก็ขอให้ยึดหลักของความถูกต้องแล้วก็ด้วยเหตุและผลจะทำให้สถานการณ์ที่มันเลวร้ายพลิกกลับมาดีขึ้นได้นะหรือในบางเรื่องราวอาจจะต้องใช้ความนิ่งสยบความเคลื่อนไหวนะยิ่งตอบโต้บางทีอาจจะยิ่งบานปลายนะคะเราอาจจะต้องใช้นะคะ ความนิ่งสงบความ ที่เราไม่ตอบโต้นั่นแหละนะที่จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างดีเพิ่มมากขึ้นนะคะเนี่ยคุณจะมีความเก่งมีความเฉลียวฉลาดเหมือนคุณได้รับมอบหมายหน้าที่งานอะไรสักอย่างหนึ่งคุณก็ทำได้อย่างรวดเร็วมีความชำนาญมีความเชี่ยวชาญนะในสิ่งที่ทำเพิ่มมากขึ้นจนได้รับความไว้วางใจนะจน หัวหน้าอาจจะให้เราสอนงานคนอื่นก็ได้นะคะก็มีเรื่องของหน้าที่ความรับผิดชอบที่มันท้าทายเพิ่มมากขึ้นก็จะทำให้คุณเหมือนไม่เบื่อนะมี กำลังใจมีแรงกระตุ้นในการทำงานเพิ่มมากขึ้นก็ได้เหมือนเราได้เจออะไรใหม่ๆเจอความท้าทายมันเหมือนได้ challenge นะความสามารถของเราให้มีมากขึ้นนะคะแล้วก็เป็นราศีที่มีโอกาสได้เป็นใหญ่เป็นโตไปไหนมาไหนมีคนนับหน้าถือตานะคะหรือไม่อาจจะได้รับความเมตตาเอ็นดูจากผู้หลักผู้ใหญ่ผู้มีพระคุณทุกๆท่านนะที่เวลาคุณทำอะไรก็ตามก็จะได้รับแรงสนับสนุนได้รับโอกาสดีๆมากมายเลยทีเดียวเมื่อเรานะได้รับโอกาสที่ดีต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นโอกาสในการทำงานโอกาสในการสร้างเงินต่างๆเราก็ต้องทำโอกาสนั้นนะให้เต็มที่สุดความสามารถให้สมกับที่ได้รับความไว้วางใจนะคะแล้วก็อย่าเพิ่งไปกังวล กับผลที่มันจะเกิดขึ้น ถ้าเรากังวลมันก็เหมือนเป็นการกดดันตัวเอง ใครจะกดดันเราช่างเขานะคะ แต่เรานะอย่ากดดันตัวเอง ก็จะทำให้คุณนะคะทำสิ่งนะต่างๆ ทำภารกิจต่างๆ ให้สำเร็จลุล่วงนะได้ดีเสมอนะคะ ชีวิตมันอาจจะมีอุปสรรคปัญหาเกิดขึ้นบ้าง แต่สุดท้ายแล้วคุณก็สามารถก้าวข้ามในทุกๆปัญหานะต่างๆไปได้ด้วยดีเสมอนะคะ หรือไพ่กำลังสื่ออีกอย่างหนึ่งว่านะไม่ว่าชีวิตของคุณจะเจอสิ่งเลวร้ายใดๆก็ตาม สุดท้ายแล้วมันก็ผ่านไปได้เสมอนะคะ ดังนั้นนะอย่าไปกลัว อย่าไปหนีปัญหาเผชิญหน้าแล้วก็ค่อยๆจัดการไปทีละเรื่องทีละเปาะนะเคลียร์ให้มันจบไป เพื่อที่ชีวิตเราจะได้เริ่มต้นใหม่ในสิ่งที่มันดีมากขึ้น บางทีการที่เราได้เจอสิ่งดีๆหรือเจอสิ่งที่เหมาะสมกับเรา เราก็ต้องเคลียร์นะอะไรที่มันเป็นสิ่งไม่ดีในชีวิตให้ออกไปก่อนนะคะ อาจจะหมายถึงสภาพจิตใจของเราก็ได้นะ ถ้าเรายังรู้สึก หมดหวังท้อแท้นะกับกับตัวเองนะคะ มันก็จะไม่สามารถทำให้ให้คุณเนี่ย เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆได้นะ เราก็ต้องปลุกพลังใจสร้างพลังใจตัวเองเพื่อพร้อมที่จะต่อสู้นะใน ทางใหม่ๆนะคะต่อสู้กับอุปสรรคปัญหาต่างๆให้มันก้าวข้ามความยากลำบากต่างๆไปได้ จริงๆแล้วนะชาวราศีสิงห์ในระยะเวลานี้นะคะ คุณดูจะมีไฟมีพลังในการทำสิ่งต่างๆมากมายเลยทีเดียว แต่มันอาจจะมีความกลัวที่มันเกิดขึ้นภายในใจนะ ก็พยายามสลัดความกลัวนั้นออกไป แล้วก็อย่าไปใส่ใจกับคำพูดดูถูกดูแคลนของคนอื่นนะคะ อย่าให้คำพูดด้านลบคนอื่นเนี่ยมาทำให้คุณสูญเสียความมั่นใจได้นะ จงมั่นใจในความสามารถของเรานะคะ ก็จะ ทำให้คุณนะสามารถที่จะพิสูจน์ ความสามารถแล้วก็พิสูจน์ตัวคุณได้นั่นเองนะคะ แล้วก็เป็นเดือนที่นะคะเป็นช่วงที่จะมีอะไรใหม่ๆนะเพิ่มเติมเข้ามา จะมีสิ่งใหม่เข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณบางท่านนะคะ อาจจะได้รับบทบาทหน้าที่ในการทำงานใหม่ๆ อาจจะได้เป็นหัวหน้านะคะ เป็นคนที่ ต้องมีความเด็ดขาดต้องชัดเจนหรืออาจจะกำลังเปลี่ยนงานนะคะทำงานในลักษณะใหม่ๆก็ได้ ก็เป็นช่วงที่อาจจะต้องใช้ความอดทน ใช้ความเพียรพยายาม แต่สุดท้ายแล้วคุณสามารถทำได้นะคะนะก็ขอให้มีความอดทน เรามีความสามารถอะไรก็งัดออกมาให้หมดนะคะ ก็จะนำพาคุณไปสู่ความสำเร็จได้ มีความโดดเด่นในเรื่องของการใช้คำพูดนะคะ ใช้การสื่อสาร การเจรจานะ ช่วงนี้คำพูดของคุณดูมีเสน่ห์น่าเชื่อถือนะคะ พูดอะไรไปก็ดูจะเป็นเงินเป็นทอง หรือคุณสามารถพลิกวิกฤตเป็นโอกาสได้ ด้วยคำพูดของคุณนั่นแหละนะคะ แต่ก็พูดในสิ่งที่ดี อย่าไปพูดให้ร้ายคนอื่น หรือพูดโกหก เพราะมันอาจจะทำให้คุณเดือดร้อนได้นะ ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ แล้วก็การทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีม อาจจะมีเรื่องของความขัดแย้งเกิดขึ้นบ้าง ก็ต้องควบคุมนะสติอารมณ์ของเราให้ดี จะให้ทุกคนคิดเหมือนเราหมดก็คงจะเป็นไปไม่ได้ การรับฟังความคิดเห็นให้มากขึ้นนะคะ น้อมรับกับทุกๆความคิดเห็นนะ อะไรที่มันเป็นสิ่งดีๆ เราก็สามารถนำมาปรับใช้กับการทำงานกับการใช้ชีวิตได้นะคะนะทุกสิ่งทุกอย่างล้วนแล้วเป็นประโยชน์เสมอเลย ก็รับฟังให้มากขึ้น มันก็จะเป็นผลดีในการทำงานที่มันเป็นกลุ่มเป็นทีมเพิ่มมากขึ้นนะคะ หรือหากใครแนะนำเราสอนเรานะ เราก็รับฟังไว้บ้างนะคะ มันก็จะเป็นผลดีนะกับงานของคุณได้อีกด้วยนะคะ แล้วก็ช่วงนี้นะบางท่านอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงที่อยู่อาศัยด้วยก็ได้นะคะ อาจจะมีการโยกย้ายที่อยู่อาศัยหรือไม่ก็ต่อเติมบ้านก็ได้นะคะ บ้านอาจจะทรุดโทรมเราก็มีแผนอยากจะซ่อมแซม ต่อเติมหรือเป็นการรีโนเวทใหม่ก็ได้นะทำให้มันใหญ่ขึ้นมีความน่าอยู่เพิ่มมากขึ้น ก็เป็นการได้สร้างพลังงานดีๆให้กับที่อยู่อาศัยของเราด้วยนะคะหรือไม่อาจจะเป็นการได้เคลียร์อะไรที่มันไม่ดีภายในบ้านของเราก็ได้นะคะ อะไรที่มันรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่อัปมงคล หรือเป็นสิ่งที่มันอาจจะทำให้เกิดความวุ่นวายภายในบ้านนะคะมันเหมือนจะมีบางอย่างที่ทำให้เราได้รู้นะก็ก็สามารถที่จะเคลียร์อะไรไม่ดีออกไปได้นะคะ ชีวิตของคุณกำลังเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีเพิ่มมากขึ้นนะคะ ก็เตรียมนะต้อนรับการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้น การเปลี่ยนแปลงที่ทำให้คุณต้องปรับตัว ถ้าเราไม่ปรับตัวนี่ก็อาจจะทำให้เราพลาดโอกาสดีๆในชีวิตไปก็ได้นะคะ แล้วก็ขอเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะเรื่องของไพ่ Tower นะคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะสื่อเตือนอีกนิดนึงก็คืออย่าไปรับสิ่งของจากคนแปลกหน้านะสิ่งของนั้นมันก็ต้องมีที่มาที่ไปด้วยนะก็ระมัดระวังด้วยนะคะ มันเหมือนมีพลังที่มันดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ที่มันอาจจะแอบแฝงมาในช่วงระยะเวลานี้ แต่เชื่อเถอะนะคะว่าขอให้คุณคิดดีนะทำดีเข้าไว้นะคะ พูดแต่สิ่งที่ดีกระทำความดีในรูปแบบต่างๆ ไม่คิดร้ายกับใครนะคะ มันทำบุญทำทาน สวดมนต์นั่งสมาธินะสิ่งชั่วร้ายนะคะต่างๆ มันก็จะมาลายหายไป แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะที่คอยคุ้มครองคุณเทวดานางฟ้าก็จะปัดเป่าสิ่งชั่วร้ายให้ออกไป แล้วก็จะดึงดูดพลังงานดีๆเข้ามาหาชาวราศีสิงห์อย่างแน่นอนนะคะ ก็เป็นดวงชะตานะที่กำลังเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีมากขึ้นนะคะ คุณจะมีความสุขมากขึ้นนะ มีความสุขกับสิ่งที่คุณทำ มีความสุขกับความสำเร็จที่คุณได้เพียรพยายามทำด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจ คุณจะมีความกล้าหาญกล้าคิดกล้าทำมากขึ้น แล้วก็คุณจะมีความเก่ง มีความชำนาญ ได้รับ ความ โดดเด่นในเรื่องของการทำงานนะคะ อาจจะมีข่าวดีเรื่องของการได้ปรับตำแหน่งนะ ผู้หลักผู้ใหญ่เล็งเห็นความสามารถนะคะ แล้วก็อุปสรรคปัญหาต่างๆที่คุณกำลังเผชิญอยู่ สุดท้ายแล้วมันก็จะคลี่คลายในทางที่ดีมากขึ้น ก็ขอให้อดทนนะคะนะปัญหาอุปสรรคมันเข้ามาได้ มันก็ออกไปได้ มันอาจจะเข้ามาทดสอบนะ ความสามารถของเรานะ เราก็ต้องต่อกรให้สิ้นซากนะคะ จัดการให้มันจบไปซะ แล้วก็จะนำพาคุณไปสู่ชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีเพิ่มมากขึ้น ก็ขอจบการทำนายแต่เพียงเท่านี้ สำหรับใครที่อยากจะสนับสนุนช่อง Kanda Payakorn ก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks ที่เป็นรูปหัวใจข้างล่างนี้ได้ เพื่อเป็นการสนับสนุนให้อาจารย์มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ก็ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วย แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่อง Kanda Payakorn กันด้วยนะคะ ใครกดติดตามแล้วอาจารย์ก็ขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูง สุดท้ายนี้ขออวยพรให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญพบเจอสิ่งดีๆในชีวิต มีโชคลาภเงินทองไหลมาเทมาสุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็ขอให้เจอการเปลี่ยนแปลงที่ดีเข้ามาในชีวิตนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ